ขอบคุณ NCN นะครับ Table Tennis Club นะ1กาครับ 1GA ก็1กาครับ สนุกกานะ เอา4-10ทักไปแล้วนะ ทักไปแล้วตอบด้วยนะ เหลืองกาเดียวครับ คู่ใหญ่ๆเหลืองกาเดียวงั้นนะครับ มีหลุมกลางรับอยู่แล้วนะครับ มือพวกนี้ 4,000 เขาแทง2เกมก็แทบหมดแล้วนะ อันนี้มีโชคนะครับมีโชคนะเจตนาโฟนจะแทงรอดนะครับกลายเป็นดี ไม่แทงรอดเหลืองนะครับ แรงไปเปล่าโฟน แรงไปไหม ก็ยังได้หลุมกลางครับ บางกว่าครับโฟนโอ้โหหลุดง่ายไปนะครับ อย่าเอาอาการเดี๋ยวว่าใส่โฟนคืออะไรอ๋อ ก็ลูก หลุดง่ายก็ต้องนั่น หยดลงไปเลยนะ หยดแบบเจ้าบ้านเลย เป่าหัวให้โฟนให้ผมเป่าก็ยิ่งซวยเข้าไปใหญ่เลย มันหนาก็ต่อแดงหลุมกลางได้นะครับ เรียกต่อแดงหลุมกลางนะครับหลุมกลางขวานะ สีนินใช้ช็อค ไทเกิลครับ โอ้สวยครับสีนิน มีสิทธิ์น็อกนาไม้นี้ นี่กำลังมี5แต้ม2กานะครับ ลูกทุกลูกอยู่ที่จุดครับ เพื่อนๆ bye bye กันแล้วอ่ะ <laughs> ต้องดู อาจจะยอมโดนข้ามไม้นี้ ยังเล่นให้จบเกมนะครับเพราะไม่รู้ว่ามันจะจบที่กี่กานะครับขาวล้นไปนิดครับสีนิน น้ำเงินลงแต้มขาดครับ7กาเท่ากับมามี5กานะครับเรียวไทม์ไป 5,100 นะครับตอนนี้5,200 ครับ 5,400 นะ8กานะครับ8กาชนะอีก300 1,100 เป็น 5,400 นะ ผ่านไปแล้ว8เกมครับสีนินขึ้นนำ 5,400 ผมว่าอยู่ที่เกมนี้แล้วครับถ้าโฟนยังออกไม่ได้นะก็คงจบนะ